สวัสดีครับตามติดชีวิตคนไทยในญี่ปุ่นนะครับมื้อนี้จะพามาเบิ่งแปลงเกษตรนะครับมื้อนี้เตรียมแปลงเพื่อเฮ็ดการเกษตรนะครับเฮ็ด ปลูกผักไว้กินเองนะครับเป็นผักพวกที่เป็นผักของไทยเขานะครับซึ่งญี่ปุ่นไม่มีขายครับเขาก็ต้องปลูกกินเองครับพวก ตะไคร้ใบมะกรูดโหระพาผักอีตูกะเพรานะครับพวกมะเขือคืนถั่วฝักยาวครับปีนี้ลงไว้หลายส่วนต้นกล้วยเป็นต้นกล้วยจากปีที่แล้วนะครับหลอดมาได้ครับกล้วยก็เป็นกล้วยปลูกสำหรับเอาใบนะครับมันบ่เป็นหมากครับเข้าหน้าหนาวมันก็มันก็ทิ่มใบมันก็บ่มีหมากแต่ว่าเราใช้ใบตองครับเอาใบตองไว้เฮ็ดห่อหมกแปลงนี้ก็ลงไปแล้วครับเป็นมะระกับบักแตงญี่ปุ่นครับครับอันนี้มะระครับนี่ไปสองต้นครับของเสียป้อยนะครับลงบักแตงสองต้นมะระสองต้นครับแค่นี้ก็กินไม่ไหวครับกินบ่ทันมันงามเร็วส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นต้นต้นบักนาวครับต้นบักนาวกำลังสิงอกต้นบักนาวส่วนแปลงนี้ก็ลงบักถั่วฝักยาวกับพริกขี้หนูครับพริกมอนอันนี้ก็เป็นต้นใบมะกรูดครับของเสียบอยแล้วเตรียมลงส่วนของผมก็สิลงมะเขือคืนถั่วฝักยาวมะเขือเทศมะเขือแซงครับแปลงเตรียมไว้แล้วผักบุ้งแดงครับก็สั่งทั้งพี่สาวที่อยู่เมืองไทยนะครับซื้อแล้วก็ส่งมาให้แต่ที่ประมาณนี้ครับช่วงนี้เป็นช่วงเตรียมดินดากดินไว้แล้วสิลงผักผักชีผักชีฝรั่งผักหอมเปรย์พวกนี้ครับลงไว้หลักๆก็จะเป็นพวกนี้ผักที่ในญี่ปุ่นเขาบ่มีขายครับเขาต้องปลูกกินเองมื้อนี้ผมก็จะปลูกคะน้ากับผักบุ้งลงแปลงนี้ครับบุ้งผักชี ส่วนนี้เป็นเบี้ยมะเขือเทศนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของเสียกั้น เสียกั้นโคราชสมาชิกใหม่ของเขานะครับ ต้นกล้วยกำลังออกใบครับ เดี๋ยวก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็น ที่ ข้างโรงงานนะครับ เป็นที่ ว่างเปล่าไม่ได้ใช้ประโยชน์อหย่างครับเราก็มาสามารถที่จะมาปลูกกินได้ แต่ก็ให้ระวังเรื่องเรื่องงูนะครับ ญี่ปุ่นจะมีงู มามูชินะครับ งูตัวน้อยสีคล้ายๆงูดังแหบ้านเรา แต่ว่ากัดนี่อันตรายครับ มีน้องคนหนึ่งเสียออฟน้ำเปล่าก็ถือกัดมาแล้ว เกือบได้ตัดขาครับ ตัวนี้พิษร้ายแรงครับให้ระวังให้ดี เวลาเราไปปลูกผักปลูกหยังเราก็ เบิ่งให้ดีครับ นี่เราก็สิลง ผักบุ้งนะครับ บุ้ง ผักชีฝรั่ง ผักหอมป้อมนะหอมป้อมบ้านเรา แล้วก็ ผักคะน้าครับ ลงคะน้า แปลงนี้ครับก็เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวปลูกกันครับ ครับก็เรียบร้อยสำหรับมื้อนี้ครับ เสียป่วยกับเสียกันกับมา ปลูกลงผักไว้แล้ว เฮ็ดลานผักเพิ่ม ต้นกล้วยก็กำลังงอก ตอนนี้ก็ลง เม็ดผักไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวถาใหญ่ก็มาสิใหญ่ออก เสียป่วยลงลงยังไว้นะปีนี้
น่าจะเป็น ไอ้นั่นลงไปแล้วครับไอ้แตงกวากับมะระครับ
แตงกวาก็มาแล้วเนาะฟังกันเนาะ
ครับ
อันนี้เนี่ย
สี่ ตรงนี้
อันนี้เป็นพริกวะ
ตรงนี้ไอ้ผักชีครับ
ผักชีเดีย
ผักชี นี่น่าจะเป็นพริกครับ
ผักชีพริกเนาะ ของที่
พวกกะเพราโหระพา
เครื่องปรุงไทยๆเนาะที่ลงกันไป เสียการลงอย่างอ้อฟังหน่อยเนาะ
อันนี้ก็ที่เป็นแบบ ผักชีนี่ละ
ผักชีเนาะ
ต้นหอมผักชีนี่แหละครับเฮ็ดแปลงไว้
ชีบัก
ตะเบิ่งก่อน
นาว บักพริกก็ดี
แม่น
ลงแปลงไว้ก็ ก็เตรียมไว้ละอันนี้ก็ มะเขือเทศเนาะ ลงไว้แล้วครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ แปลงผักคนไทยในญี่ปุ่นครับ
นี่ไงอยู่แล้วนี่งาม
เดี๋ยวเบิ่งตอนงามตอนนี้มันยังยังไม่เกิด ครับมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามช่องกะซาง channel นะครับ คนไทยในญี่ปุ่น